Walk with God โดยคริสตจักรพระสิริแห่งการเก็บเกี่ยว คำอธิษฐานที่พระเจ้าพอพระทัย สุภาษิตบทที่ 28 ข้อที่ 9 ถ้าผู้ใดไม่ฟังธรรมบัญญัติ แม้คำอธิษฐานของเขาก็เป็นที่น่าสะอิดสะเอียน ถ้าเราไม่เชื่อฟังพระคำของพระเจ้า ความสัมพันธ์กับพระองค์ของเราก็เสื่อม การอธิษฐานไม่ใช่แค่คำพูดเท่านั้น มันคือสายสัมพันธ์ที่ถูกเชื่อมจิตวิญญาณกับพระเจ้า จิตวิญญาณของความดื้อดึง สร้างคำอธิษฐานที่น่าสะอิดสะเอียน สำหรับพระเจ้า เราไม่อาจจะรักษาใจให้ไกลพระเจ้าได้โดยไม่มีการเชื่อฟัง จึงไม่มีอะไรแปลกหากการอธิษฐานของเราจะว่างเปล่า ไม่มีน้ำหนัก คริสตจักรเปรียบเหมือนเรือที่ผ่านคลื่นลมแห่งชีวิต เรือไม่ใช่แค่เปลือกไม้หรืออาคาร แต่คือหัวใจคนที่เต็มเปี่ยมด้วยความเชื่อและความรัก เป็นกระจกที่สะท้อนพระคุณของพระเจ้า ผ่านการให้ การอภัย และการรับใช้ เมื่อเรารู้จักฟังเสียงของพระเจ้า เราเติบโตด้วยกัน เรายืนหยัดร่วมกัน เราอธิษฐานให้กันและกัน และเสียงการอธิษฐานของคริสตจักร คือสายฟ้าที่สั่นสะเทือนไปถึงองค์พระผู้เป็นเจ้า เมื่อเราแยกจากชุมชนแห่งความเชื่อ เรากำลังเดินออกจากความโปรดปรานของพระเจ้า ความเคารพของเราต่อพระองค์ก็จะด้อยลง การต่อสู้ทางวิญญาณก็จะอ่อนแอลง วันนี้ พระเจ้ายังทรงสดับฟังกลิ่นของหัวใจที่เชื่อฟัง ให้เรากลับมาฟังเสียงของพระเจ้า เชื่อมสายสัมพันธ์ที่แท้จริงกับพระเจ้า และกับพี่น้องในคริสตจักร เพื่อคำอธิษฐานของเราจะเป็นที่พอพระทัยของพระเจ้า และนำชัยชนะมาสู่ชีวิตของเรา ขอพระเจ้าอวยพระพรพี่น้องทุกท่านค่ะ